ครับผมวันนี้นะครับสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดลพบุรีครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่อำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ครับซึ่ง การเดินทางเป็นอุปสรรคต่อเงินในการเดินทางมากเลยนะครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ท่ารถนะครับของนครสวรรค์เพื่อขึ้นรถต่อไปที่ลาดยาวนะครับแล้วก็จะมีคนมารับเราที่ลาดยาวอีกทีหนึ่ง การเดินทางเป็นอย่างไรวันนี้เหนื่อยมากการเดินทางมาตั้งแต่เช้ามาตอนนี้ก็ร่วม3 ชั่วโมงแล้วสำหรับการเดินทางนะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ลาดยาวครับเดี๋ยวไปขึ้นรถที่บขสครับตอนนี้นะครับเดินทางมาถึงที่บขสนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะขึ้นรถต่อนะครับไปที่ลาดยาวนะครับแล้วจะมีรถมารับเราที่ลาดยาวอีกที การเดินทางนี้เหนื่อยมากครับเจอกันที่ลาดยาวครับขอนอนก่อนครับ เอาละครับตอนนี้นะครับกำลังเดินทางไปที่อำเภอลาดยาวนะครับอีกประมาณ80 กิโลนะครับถึงลาดยาวแล้วต่อรถจากลาดยาวไปที่แม่วงอีกนะครับ พรุ่งนี้เราจะตื่นไหวกันหรือเปล่าก็ติดตามชม ตอนต่อไปอีกรอบนึงครับตอนนี้นะครับเราถึงที่อำเภอลาดยาวแล้วนะครับอีกสักครู่เดี๋ยวจะขึ้นรถต่อนะครับไปที่เขาชนกันนะครับแต่น่าจะมีรถมานะครับเราจากเขาชนกันเพื่อไปถึงที่ค่ายนะครับ วันนี้เดินทางเพลียมากอ่อนเปลี้ยเพลียแรงครับเหนื่อยมากหมดแรงแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ ค่ายนะครับวันนี้เดินทางจนแบบเรียกว่าการเดินทางเป็นอุปสรรคต่อทุนทรัพย์มากนะครับเดี๋ยวต่อไปเห็นรถนะครับรถด้านหลังนะครับรถด้านหลังนะครับเดี๋ยวจะขึ้นคันนี้กันนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับอีกช่วงหนึ่งที่ ค่ายเลยนะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับเช้าวันที่2นะครับกับพวกเราสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดลพบุรีนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาช่วยกันทำฝายนะครับที่อำเภอแม่วงนะครับเป็นฝายกั้นน้ำนะครับที่จะกั้นน้ำลงไปทางด้านล่างนะครับเดี๋ยวจะทำยังไงนะครับจะอุปสรรคจะมีไหมนะครับในวันนี้เดี๋ยวไปเจอกันสู้ตายครับวันนี้ สู้ตายครับ โอเคเอาละครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปทำฝายด้านในนะครับตอนนี้เดี๋ยวช่วยกันแบกปูนครับแล้วก็ถือขวดน้ำคนละหนึ่งขวดครับเดินขึ้นไปด้านบนนะครับหนทางจะเป็นอย่างไรนะครับจะลำบากแค่ไหน
เมื่อกี้เจอไส้เดือนนะ
จะเจอ
งูจงอาง
สิงสาราสัตว์งูจงอางอย่างที่คุณครูพูดไว้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันด้านบนครับไปครับตามผมมาครับ
ไอออมกลัวมากครับงู สบายเนาะ
สบายเนาะ เอาละครับตอนนี้นะครับหนทางเดินขึ้นเดินขึ้นอยู่กำลังขึ้นอยู่นะครับด้านหน้าดูน้องๆนะครับแบกปูนกันอยู่ตอนนี้ผมเองเหนื่อยมากตอนนี้ แบกสังขารตัวเองอยู่ น้องแบกสังขารตัวเองขึ้นไปอยู่นะครับระวังน้องผู้หญิงระวังนะครับผู้ชายไม่เป็นไรปล่อยเอาไปน้องผู้หญิงระวังนะครับ ไปครับเดี๋ยวขึ้นมาต่ออันนี้แบกปูนไปเดี๋ยวขึ้นไปอีกประมาณ16กิโลนะครับเลี้ยวทางซ้ายอีก8กิโลทางขวาอีก5กิโลถึงฝายพอดีครับไปครับ
นิดนึงใช่ไหมครับ โอ้
โอ้จากขนาดนี้ไม่ต้องไปแล้วพี่นภา มันถึงบ้านหนูพอดีเลยนั่นน่ะ โอ้โทษเรียนมาก
ครับ ถึงที่ทำฝ่ายแล้วครับ
ยัง
ยังใกล้แล้วใกล้แล้ว นิดเดียว โคตรเหนื่อยเลย
อีกประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงครับ
เฮ้ยรับปูน
กว่าจะถึงนะครับ ถึงไงโดบนะ หนทางลำบากมากครับ
ครับผมตอนนี้ครับถึงสถานที่ที่ทำฝ่ายแล้วครับเจอดูครับด้านนู้นครับด้านล่างครับ ครับผมเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับจะลงมือ นะครับทำฝายนะครับจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามชมกันครับ
ฟ้าจะเป็นอุ่นไอ บางเวลาที่แพ้มา ก็ยังมีเธอเข้าใจ บางเวลาเลว
ครับผมนะครับก็เสร็จแล้วนะครับทำฝายวันนี้นะครับเหนื่อยมากขนหินตั้งแต่เช้าจนถึงนี่ตอนนี้ก็เวลาจะบ่ายโมงแล้วนะครับเดี๋ยวจะกลับไปที่โรงเรียนแม่วงนะครับเดี๋ยวกลับไปทำกิจกรรมกันต่อนะครับพิธีเปิดนะครับในวันนี้นะครับแล้วจะมีกิจกรรมต่อในช่วงบ่ายนะครับวันนี้สำหรับฝายวันนี้นะครับสนุกมากนะครับได้พบกับธรรมชาติต่างๆมากมายนะครับได้เจอสิ่งต่างๆมากมายกับ เรียกว่าธรรมชาติที่สวยงามของแม่วงแห่งนี้ครับเดี๋ยวเจอกันที่โรงเรียนครับ
ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเธอยังเหมือนเคยยังแสนดีอยากบอกว่าซึ้งใจ ต่อจากวันนี้คนคนนี้จะทุ่มเททั้งใจ ตอบแทนรักที่ยิ่งใหญ่ ตอบแทนในความหวังดี ตอบแทนเวลาที่ให้ฉันด้วยทุกเวลาของฉัน ฉันให้เธอ บางเวลาฉันทำผิด เธอยังยอมอภัย บางเวลาฉันร้องไห้ เธอยังให้ไหลอีก ไม่ใช่คนที่โชคดี ที่เคย
สวัสดีครับกับเช้าวันสุดท้ายนะครับวันนี้นะครับ เรามาวางพวงมาลานะครับ เนื่องในวันปิยมหาราชนะครับที่ องค์การบริหาร แม่วงนะครับ ที่อำเภอแม่วงนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับจะกลับไป ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมอำลานะครับ แล้วก็แยกย้ายเดินทางกลับจังหวัดลพบุรีครับ บ้านพักของเราซึ่งเราจากมานานคิดถึงบ้านเหลือเกิน คิดฮอดหลายหลายคิดฮอดอีพ่ออีแม่เอ้ยคิดฮอดหลายเดี๋ยวเจอกันที่ลพบุรีครับ
ด้วยทุกเวลาของฉันตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเธอยังเหมือนเคยยังแสนดี อยากบอกว่าซึ้งใจ ต่อจากวันนี้คนคนนี้จะทุ่มเททั้งใจ ตอบแทนรักที่ยิ่งใหญ่ ตอบแทนในความหวังดี ตอบแทนเวลาที่ให้ฉันด้วยทุกเวลาของฉัน ฉันให้ เธอ
ครับก็ตอนนี้ครับเดี๋ยวกำลังจะเดินทางกลับนะครับ จากที่แม่วงนะครับ จะกลับไปที่ลพบุรีเมืองเก่าของเราแต่ก่อนมีแต่อาวรณ์มาเล่าสู่กันฟังลพบุรีแต่ก่อนนี้ยังเป็นเมืองทองของพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ลพบุรีครับ
ได้รองเท้าคืนแล้วคุณไม่เก็บ
ครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับก็ขึ้นมานั่งบนรถแล้วนะครับเดี๋ยวจะ
หน้าตานี่แกให้มากเลย
เดินทางต่อนะครับไปที่สถานีขนส่งนะครับที่
รถไฟ
รถไฟเลย
ที่บขสนะครับ เพื่อไปขึ้นรถไฟนะครับ วันนี้เดี๋ยวเดินไปกลับลพบุรี นะครับเหนื่อยมากการเดินทางไกลมากนะครับ น่าจะได้ขึ้นรถไฟสักบ่ายๆก็คงจะถึงที่ลพบุรีสัก4 ทุ่มนะครับ
โอ้
ก็คงจะได้กลับไปนอนที่บ้านประมาณเที่ยงคืน
บ้านใคร
นะครับ ต่อรถไปนะครับ เพราะต้องเดินทางไกลนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันต่อนะครับที่สถานีรถไฟครับ สวัสดีครับ ครับผมเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะเดินทางกลับนะครับ จากสถานีรถไฟนครสวรรค์นะครับจุดหมายปลายทางครับอยู่ที่ลพบุรีนะครับ เดี๋ยวเรารอรถสักครู่หนึงเดี๋ยวรถมาแล้วรถกำลังจะมาเห็นประกาศแล้วนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งครับ รอ โบกรถอ่ะโบกรถหน่อยเดี๋ยวรถไม่จอด เอาวะเย็ดเป็ด ไปตามปิดขายอยู่ไปครับขึ้นรถ
เดี๋ยวมันมีกล้องกินในเรื่องด้วย มันมานั่งใกล้ส่วมอยู่นะอีแม่ไอ้ของเรา นั่งเลยพี่ว่า เนี่ยตรงนี้ก็ว่าง น้ำเลยพี่10 บาทเย็นๆเลยพี่นะ ถ่ายบ้านไหนกันนั่ง เออนั่งอะไร มันมองนี่ล่ะ มันมองนี่
อยู่บนรถแล้วครับ เดี๋ยวไปกันต่อ
ผัดไทย10 บาทจ้า ผัดไทย อร่อยเส้นเหนียวนุ่ม10 บาท นมกินจากผัดไทยก็ลูก10 บาท
ตอนนี้รถออกแล้วนะครับ เดี๋ยว จะไปสุดที่ลพบุรีนะครับ เราจะไปลงที่ลพบุรี ตอนนี้ขอนอนก่อนนะครับเหนื่อยมากเลย